ก็พี่เขาก็เป็นผู้ใหญ่ที่ดี แล้วก็สามารถเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกหลานได้
ก็เป็นคนใจบุญนะคะ รักสัตว์
แกก็รักแกเป็นพี่สาว ถึงแกจะเป็นแบบว่าปากร้ายอะไรเงี้ย แต่ใจดีมาก
ที่พูดถึงกันอยู่นี้เป็นเรื่องราวของตัวดิฉันเองค่ะ แต่กว่าจะประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ได้ ต้องขอย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นก่อนค่ะ ในวัยเด็กดิฉันใช้ชีวิตอยู่ที่สิงห์บุรี มีเงื่อนไขในชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คือความยากจน เงินไม่มีเรียนต่อ ได้แต่อยู่ไปวันๆ แต่เชื่อเสมอค่ะว่าความแร้นแค้นไม่ใช่ข้ออ้างในการหยุดตัวเองไว้ที่นี่ ดิฉันจึงออกไปค้นหาอนาคต ด้วยสองมือสองเท้าของตัวเองตอนอายุได้ 13 ปีในวันที่ตัดสินใจเข้ากรุงเทพเป็นครั้งแรกเมื่อ 30 กว่าปีก่อน จำได้ว่าเป็นความรู้สึกที่เคว้งคว้าง ดิฉันเริ่มตั้งหลักด้วยการหาห้องเช่าเล็กๆ แถวๆปิ่นเกล้า แล้วบากหน้าไปกู้หนี้ยืมสิน เพื่อซื้อของเล็กๆน้อยๆ มาเร่ขายเพื่อเก็บสตังค์ไว้เรียนต่อ แต่แม้จะต้องเสียดอกเบี้ยรายวัน20%ก็ต้องยอมเอาเข้าจริงๆแล้ว ชีวิตในเมืองก็ไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด ของที่ขายก็ไม่ได้มีรายได้เป็นกอบเป็นกำ แต่ด้วยความหวัง ดิฉันยังสู้ต่อไป
ใจสู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา
ความเป็นจริงในตอนนั้น แทบทำให้ดิฉันสิ้นหวัง เพราะแม้จะออกไปขายของวันแล้ววันเล่า ก็ยังไม่พอค่าเช่าบ้าน และเงินกู้ที่ไปหยิบยืมเขามา
ดีแล้วหล่อนมาก็ดีแล้ว ฉันน่ะมารอหล่อนอยู่หลายวันแล้ว เรื่องเงินกู้ของฉันน่ะ จะว่ายังไง นี่มันก็นานแล้วนะ
จนมาถึงวันที่โชคชะตาเล่นตลกอีกครั้ง ของก็ขายไม่ได้แล้ว กลับมาห้องเช่ายังโดนยึดคืนอีก ไหนจะจดหมายที่แม่บอกว่าพ่อป่วยเป็นโรคหัวใจ จำเป็นต้องใช้เงินสักก้อนหนึ่ง ในใจได้แต่คิดว่าดิฉันควรจะทำยังไงกับชีวิตต่อไปดี ฉันควรจะกลับไปยอมรับสภาพความยากจนที่สิงห์บุรี หรือ จะจบปัญหาทั้งหมด ด้วยความตาย แต่ในวินาทีสุดท้ายก่อนที่ดิฉันจะทำอะไรโง่ๆลงไป ดิฉันก็คิดได้ว่า ใช่สิ ฉันยังมีพ่อแม่ที่ต้องดูแล จะมาจบชีวิตไว้ที่นี่ไม่ได้ ในเมื่อเรายังมีสองเท้าที่ต้องก้าวต่อไป เรายังมีสองมือที่จะไขว่คว้าหาอนาคต ดิฉันจึงเริ่มออกเดิน เดินหางานทำ แต่ไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็ไม่มีใครจ้าง คงเพราะความรู้ที่ต่ำต้อย แถมยังด้อยประสบการณ์ ในตอนนั้นดิฉันท้อจนเกือบจะถอดใจ แต่แล้วโชคก็เข้าข้างดิฉันค่ะ วันหนึ่งในขณะที่เดินหางานอยู่นั้น ก็เห็นป้ายรับสมัครงานของ CP ที่ในภายหลังก็กลายมาเป็นบ้านหลังใหม่ ที่ให้ชีวิตทั้งชีวิตกับดิฉัน และที่บ้านหลังใหม่นี้เองที่เปลี่ยนชีวิตของดิฉันให้มีความหมาย ที่บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยความแปลกใหม่ สิ่งท้าทาย ทำให้ได้เรียนรู้ ลองผิดลองถูกกับชีวิตการเป็นพนักงานขาย ที่เรียกกันว่า PC หลังจากนั้นหัวหน้าฝ่ายขายก็ได้มองเห็นความตั้งใจของดิฉัน จึงให้โอกาสดิฉันได้ก้าวขึ้นไปเป็น Merchandise ที่ต้องมีความรับผิดชอบสาขาเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าบนเส้นทางแห่งความสำเร็จนั้นไม่มีทางลัดค่ะ ในตอนนั้นดิฉันยังไม่มีเทคนิคในการขาย อย่างการสร้างความคุ้นเคยกับลูกค้า ความรู้ในตัวสินค้าก็ยังน้อยอยู่ หรือการแนะนำโปรโมชั่น ทำให้ออเดอร์ยังไม่ได้ตามเป้า เล่นเอาเครียดไปหลายเดือน แต่โชคดีที่บ้านหลังนี้มีหัวหน้างานที่เปรียบเสมือนพี่เลี้ยงที่คอยให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษา และให้กำลังใจ ทำให้ดิฉันลุกขึ้นมาสู้อีกสักตั้ง หลังจากนั้นเพียงไม่กี่เดือน ดิฉันก็มีความมั่นใจมากขึ้น กล้าที่จะทักทายลูกค้า เริ่มแนะนำสินค้าขายดีของเรา ก็เลยมีลูกค้าประจำมากขึ้น และดิฉันก็เรียนรู้ที่จะไล่ตัวเลขยอดขายในแต่ละวัน เพื่อให้รู้ว่าต้องขายอีกเท่าไหร่ถึงจะปิดเป้าได้สำเร็จในทุกๆสาขาที่ดิฉันดูแล พอรู้เทคนิค อะไรๆก็สนุก ดิฉันก็เริ่มสนุกไปกับการพิชิตเป้าและทำให้ยอดขายโตขึ้นโตขึ้น และในช่วงนี้เองค่ะ ที่ทำให้ดิฉันมีรายได้เก็บออมเต็มเม็ดเต็มหน่วย ความเป็นอยู่เริ่มดีขึ้น เรียกได้ว่าหลายๆคนต้องอิจฉาที่ดิฉันมีทั้งงานที่มั่นคง มีรายได้ที่ดี จากตรงนี้ดิฉันใช้เวลาเพียง 4 ปี ก็ก้าวขึ้นมาเป็นเซลล์อย่างเต็มภาคภูมิ แต่ในวันที่ก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าเขตขาย ก็มีความกดดันใหม่เกิดขึ้นไม่น้อย กับหน้าที่ใหม่ที่ได้รับ ซึ่งบวกพ่วงมากับความรับผิดชอบที่ต้องดูแลลูกน้องอีกหลายชีวิต และเหมือนกับทุกๆครั้งค่ะ เมื่อมีปัญหาก็จะมีพี่ๆเพื่อนๆในบ้านหลังนี้นี่แหละ ที่คอยอยู่เคียงข้าง ให้กำลังใจกัน มีพี่เลี้ยงอย่างฝ่ายเทรนนิ่ง คอยแนะนำเทคนิคการขายใหม่ๆ ลองคิดตามดูสิคะว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณล้ม แล้วมีคนมาคอยประคองให้เราลุกขึ้นใหม่ มันเป็นความรู้สึกที่ดีขนาดไหน ดิฉันสัมผัสได้ถึงความอบอุ่น รู้สึกได้ถึงความเป็นครอบครัวเดียวกัน ที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยในบ้านหลังนี้ค่ะ กว่า 20 ปีที่อยู่ในบ้านหลังนี้ ดิฉันมีความสุขในทุกๆวัน เพราะบ้านหลังนี้มีแต่ให้ ให้ชีวิตทั้งชีวิตกับดิฉัน ทั้งให้โอกาส ให้ความรู้ ให้ความมั่นคง ให้ความเป็นครอบครัวที่แสนจะอบอุ่น ให้มากกว่าที่เคยคาดคิดไว้
ทุกคนมีโอกาสที่จะอยู่ตรงนี้ เราเป็นครอบครัวที่เติบโตมาด้วยกัน พร้อมที่จะให้สิ่งดีๆ เกิดขึ้นในบ้านของพวกเรา
ที่ทำงานแห่งนี้เปรียบเสมือนบ้านของเรา เพราะว่าเราทำงานแล้ว เรามีความสุขกับงาน CP ให้โอกาสเรานะคะ แล้วก็ให้ความอบอุ่นนะที่อยากจะส่งให้น้องๆรุ่นหลังได้เปรียบเสมือนที่พี่เป็นอยู่ทุกวันนี้